สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ห้า ห้าสี่ นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัว ที ยู เอฟ นะครับ ก็ชอบ ศักยภาพของการเติบโตการดำเนินงานนะครับ หลังจากซื้อ เอ็ม ดับเบิลยู เข้ามาจะหนุนการดำเนินงานของบริษัทได้ต่อเนื่องแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน หกสิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ เอ พี นะครับ ก็เป็นหุ้นบ้านที่ถูกกระทบน้ำท่วมน้อย มีการกระจายความเสี่ยงของพอร์ต กำไรหลังปรับผลกระทบน้ำท่วมเนี่ย เราก็ยังมองเติบโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นมี พี ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย เจ็ดถึงแปด เท่า พอเก็งกำไรได้ครับ ราคาพื้นฐานอยู่ ห้าบาท สิบ สตางค์ โมเมนตัมเทคนิคก็ยังดูโอเคนะครับ ตัวสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับ ข่าวดีเรื่องโตโยต้ากลับมาผลิตหลังจากหยุดผลิตชั่วคราวจากผลกระทบน้ำท่วมผล ยอดขายของสมบูรณ์แอดวานซ์ประมาณสักหนึ่งในสี่นะครับ หรือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลิตให้โตโยต้านะครับ ส่วนโรงงานของเขาสองแห่ง ที่สมุทรปราการระยองก็ยังไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ผลประกอบการฟื้นตัวได้เร็วตามอุตสาหกรรม ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ แนะนำเก็งกำไรนะครับ บี จี เอช นะครับ งบ คิว สาม ดีกว่าคาดจาก Core Business หรือว่าธุรกิจหลักนะครับ ก็เติบโตได้ดีนะครับ เป็นหุ้น Defensive ราคาพื้นฐาน แปดสิบ บาทนะครับ แนะนำเก็งกำไร เอส เอส ไอ นะครับ ก็ งบ คิว สาม นี่ก็ยังขาดทุนต่อเนื่องนะครับ ปริมาณขายราคาขายดีขึ้น Margin ก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่มีการบันทึกค่าเพียเผื่อการลดลงนะครับ สินค้าคงเหลือในการผลิต coking coal นะครับ คือคือส่วนของโรงถลุงที่อังกฤษเนี่ย ตอนนี้ยังผลิต slab ไม่ได้นะครับ แต่ผลิตตัวโคตัว coal นะครับ หรือว่าขายถ่านไปก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันไปซื้อเขาไปซื้อวัตถุดิบราคาสูง ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยวัตถุดิบตรงนี้ราคาตกมากนะครับ เพราะว่ามาจากผลกระทบจากจีนที่เขา ดูเรื่องคุมเงินเฟ้อนะครับ ไม่ให้เศรษฐกิจร้อนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยผลอันนี้จะทำให้มีการบันทึกค่าเผื่อการลดลงสินค้าคงเหลือมาจิ้นเลยออกมาติดลบนะครับ แล้วในไตรมาสนี้เนี่ย ก็มีการตีมูลค่าสินทรัพย์นะครับ แต่ว่าในทางบัญชีจะบันทึกย้อนหลังนะครับ เพราะใน คิว สาม เนี่ยกับมีการขาดทุนค่อนข้างมาก สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับ หลักๆก็คือมาจากการบันทึกค่าเผื่อนะครับ แนวโน้ม คิว สี่ ซบเซาแน่นอนนะครับ วอลลุ่มขายเนี่ย คิว สาม นี่ได้ สี่แสน นะครับ คิว สี่ อาจจะได้เหลือ สามแสน เพราะน้ำท่วมนะครับ ต้นทุนสแลบนั้นก็คิดว่ายังเอ่อ ยังทรงๆนะครับ อาจจะมีต้นทุนเก่าอยู่บ้างนะครับ แต่เรื่องการผลิตที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ในตัวที่ ต้นทุนการผลิตอื่นๆยังสูงนะครับ ถ้าไม่มีการปรับคงคลังเนี่ย มูลค่าสินค้าคงคลังคิดว่า margin จะออกมาประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ารายจ่ายในการขายบริหารยังเป็นปัญหานะครับ เพราะว่าต้องมีการบันทึก ค่าใช้จ่ายคงที่ต่างๆในโรงถลุงนะครับในขณะที่โรงถลุงยังไม่ได้ทำงานนะครับยังไม่ได้ผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะขึ้นไปถึงพันล้านนะครับแล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในส่วนดอกเบี้ยจ่ายนั้นก็มีตกไตรมาสละห้าร้อยเพราะฉะนั้นรายจ่ายดำเนินงานเนี่ยสูงมากนะครับถ้าปีหน้าเนี่ยคิดว่าเขาจะเปิดโรงหล่อในช่วง คิว หนึ่ง นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับเพราะมุมมองบริษัทเนี่ยดูแล้วยังไม่ชัดเจนไม่แน่ใจนะครับว่าปีหน้าจะดีไหมนะครับเพราะดูจากสถานการณ์ในประเทศปัญหาที่ยุโรปนะครับเขาก็ยังมองว่าในเรื่องของโรงงานโรงถลุงเนี่ยกว่าจะดำเนินการได้สร้างกำไรได้อาจจะต้องรอในครึ่งหลังปีหน้านะครับด้วยเหตุนี้เนี่ย อันนี้อันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูงเนี่ยเลยทำให้ขาดทุนเนี่ยในปีหน้าน่าจะมีอีกนะครับจากเดิมที่เราคิดว่าจะกำไรนะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยถามว่าแพงไหมไม่แพงนะครับราคาซบมาตลอด ราคาหุ้นเทรดไม่เกินเอ่อ price per book คือครึ่งหนึ่งของ price per book เพียงแต่ upside นั้นไม่เยอะนะครับหนี้สินเยอะเนี่ยโอกาสที่คือหุ้นมีความเสี่ยงสูงนะครับ ในแง่ของปัจจัยเร่งก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับจึงมองว่าในระยะสั้นนั้นอาจจะขึ้นแล้วขึ้นไม่เยอะนะครับให้เปลี่ยนตัวเล่นขายทำกำไรออกไปมองราคาพื้นฐานแค่หกสิบเก้าสตางค์ แลนด์แอนด์เฮาส์ประกาศงบนะครับเก้าร้อยล้านก็ เพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตามยอดรับรู้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับในแง่ของ year on year นะครับส่วน Q on Q ลดลงเพราะว่ามีรายจ่ายการขายบริหารเพิ่มเล็กน้อยนะครับในขณะที่รายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ยัง แนะนำถือไว้ก่อนนะครับจะรอการประชุมนักวิเคราะห์แล้วก็ดูว่ามีความเสียหายในโครงการเท่าไหร่มุมมองการขายเป็นอย่างไร ในตัวของ ที พี ไอ โพลีนนะครับถ้าดูบรรทัดสุดท้ายนี่มาหรูมากนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับใน เจ็ดพันสี่ร้อย นี้ถ้าดูการดำเนินงานนี่ปกตินะครับตอนนี้ Spread Margin ของ แอล ดี พี ที่ชูลงในงบในครึ่งแรกเนี่ยใน คิว สาม ยุบลงแล้วนะครับและใน คิว นี้เขามากลับรายการในเรื่องของการตั้งสำรองค่าปรับนะครับ หกพันเก้าร้อย ทั้งๆที่ ในเรื่องนี้ยังต้องรอศาลฎีกาอยู่นะครับอันนี้ก็เลยทำให้มากลบแล้วก็ได้ดูว่ากำไรสุทธินั้นมีมากแต่จริงๆแล้วมีกำไรอยู่ประมาณห้าร้อยล้านนะครับซึ่งเป็นไปตามปกตินะครับเป็นช่วงที่ low season ด้วยใน คิว สาม แต่ว่าประเด็นสำคัญคือ spread แอล ดี เนี่ยไม่ได้ดีแบบครึ่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นดูการดำเนินงานก่อนรายการพิเศษเนี่ยยังอยู่ในความคาดหมายนะครับมองราคาหุ้นเนี่ย ยังสูงกว่าพื้นฐานที่ สิบบาทสิบห้าสตางค์นะครับ ซึ่งเรารวมความเสี่ยงค่าปรับหนี้สินนอกงบนะครับคงคำแนะนำขาย
ก็เป็นผลประกอบการของตัว CENTEL นะคะ ก็กำไรไตรมาสสามที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็ต่ำกว่าที่ทางเราคาดไว้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เนื่องจากว่าตัวค่าใช้จ่ายขายและบริหารและดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยออกมาค่อนข้างสูงกว่าคาดนะคะ โดยที่กำไรไตรมาสสามที่รายงานออกมาเนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยถือว่าดีขึ้นมากนะคะ จากไตรมาสเดียวกันปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยก็คือลดลง ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยในงวดนี้กำไรที่ฟื้นตัวดีขึ้นมาก year on year เนี่ยก็เป็นผลมาจากในตัวของธุรกิจ margin ลงตัวโรงแรมตัว margin ของธุรกิจโรงแรมและอาหารเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยถ้าเรามาดูตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะเห็นว่าตัวโรงแรมเนี่ยปรับ margin เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ด bip นะคะ เป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็ตัวอาหารเนี่ยก็คือปรับเพิ่มขึ้น สามสิบหก bip เนี่ยเป็น สี่สิบหกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวค่าเสื่อมราคาเองเนี่ยก็คือปรับลดลง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่เหลือแค่เพียง สองร้อยห้าสิบหก ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ถ้ามาดูในแง่ของตัวธุรกิจโรงแรมที่ฟื้นตัวเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวอัตราการเข้าพักของโรงแรมเดิมเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดสอง นะคะ ตัวค่าห้องพักเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีก็คือเป็นเพิ่มขึ้น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวธุรกิจอาหารเนี่ยก็มีการเติบโตที่ดีโดยในไตรมาสนี้ถ้าดูตัว same store growth เนี่ยก็จะเห็นว่าอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเทียบกับปีที่แล้วลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดู total system growth เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะคะ อันนี้ total system growth ที่โตขึ้นค่อนข้างดีเนี่ยก็เป็นผลมาจากว่าตัวบริษัทเนี่ยมีการซื้อร้านอาหารโอโตยะเข้ามาเมื่อเดือนกันยานะคะ ก็ทำให้ตัวสาขาร้านอาหารของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเจ็ด แห่งเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก แห่งนะคะ เรามองแนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยกำไรน่าจะอ่อนตัวลงจากปกติที่เป็นช่วง high season นะคะ ก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยก็ส่งผลให้ตัวธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีลูกค้ากลุ่มสัมมนาเนี่ยเลื่อนการจัดงานแล้วก็คือเข้าพักโรงแรมตัวที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ตัวเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ซึ่งทั้งสองโรงแรมเนี่ยถือเป็นโรงแรมหลักในการที่รับในการจัดงานสัมมนานะคะ ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะคะ ในขณะที่ธุรกิจอาหารเนี่ยมีการปิดสาขาไปเนี่ยก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้า แห่งนะคะ โดยในเดือนตุลาเนี่ยผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นชัดในธุรกิจอาหารนะคะ เพราะว่าตัวยอดขายเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ดีกว่าเป้าหมายของบริษัท แต่อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยถึงณปัจจุบันที่ยังยืดเยื้ออยู่เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเริ่มส่งผลลบต่อยอดขายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะ เราประเมินราคาพื้นฐานปี ห้าห้า เนี่ยของเซ็นเทลอยู่ที่ สิบสองบาทสิบตังค์นะคะ เราก็แนะนำซื้อโดยเรามองว่าเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยลบระยะสั้นนะคะ และหลังจากน้ำลดเนี่ยเรามองว่าอุปสงค์ที่อั้นอยู่เนี่ยหรือชะลอตัวไปในช่วงน้ำท่วมเนี่ยน่าจะกลับมาค่อนข้างเร็วนะคะ ตัวต่อมาก็คือตัวแมคโครนะคะ ตัวนี้ก็รายงานกำไรออกมาค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ โดยที่กำไรที่เติบโตค่อนข้างสูงเนี่ยก็เป็นผลมาจากตัว margin เนี่ยที่ขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ margin เนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด bip นะคะ เทียบ Q on Q เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่านะคะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น แปดจุดสามหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวผลักดันกำไรให้ออกมาค่อนข้างเยอะ ตัวยอดขายเองเนี่ยเทียบ year on year ก็คือเพิ่มขึ้น สอง digit เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท อันนี้ก็เป็นผลบวกจากการที่เขามีการเปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้น สี่ แห่งในรอบปีด้วยนะคะ จากสิ้นไตรมาส สาม ห้าสาม ที่ สี่สิบแปด แห่งเนี่ยเป็น ห้าสิบสอง แห่งนะสิ้นไตรมาส สาม ห้าสี่ นะคะ ตัวรายได้บริการและรายได้อื่นๆเนี่ยก็เติบโตค่อนข้างสูงนะคะ รายได้บริการเนี่ยโตขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้อื่นเนี่ยโตขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อบริษัทมากนักนะคะ โดยที่ตัวบริษัทเนี่ยมีสาขาในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยรวม สี่ แห่งก็คือนครสวรรค์อยุธยาลพบุรีและรังสิตนะคะ มีการปิดศูนย์กระจายสินค้าไปหนึ่งแห่งแล้วก็ห้องเย็นสองแห่งนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยศูนย์กระจายสินค้าและห้องเย็นเนี่ยก็คือตั้งอยู่ที่วังน้อยอยุธยา โดยที่สาขาในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยบริษัทก็ยังคงเปิดให้บริการนะคะ แต่ลดจำนวนชั่วโมงบริการลง ซึ่งตัวนี้ตรงนี้เนี่ยบริษัทได้มีการปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ โดยมีการจัดเรือรับส่งลูกค้าในการเข้ามาซื้อของที่สาขานะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนวิธีกระจายสินค้า ดังนั้นเนี่ยโดยรวมเราก็มองว่ายอดขายของบริษัทเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่อนข้างน้อยนะคะ เราก็ปรับเพิ่มคำแนะนำจากซื้อเก็งกำไรเป็นซื้อนะคะ หลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับลดลงมาบ้างในช่วงที่ เหตุการณ์น้ำท่วมแรกๆนะคะ โดยที่บริษัทมีการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลครั้งที่สองอีกหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ เอ็กซ์ ดี ก็คือ ยี่สิบสอง พฤศจิกาจ่ายเงินวันที่ แปด ธันวาค่ะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง บาท
ค่ะก็มีประกาศงบนะคะ ตัวศรีตรังเมื่อวานก็พูดถึงในเรื่องของตัวไตรมาสสามที่พลิกกลับมาขาดทุนนะคะ ก็คงจะไม่พูดถึงในส่วนนี้แล้วนะคะ ก็จะข้ามไปว่าทางฝ่ายได้มีการปรับในส่วนประมาณการปี ห้าสี่ ลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ห้าห้า ด้วยนะคะ ถามว่าแนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยปริมาณการขายเนี่ยถ้ามองจากสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยน่าจะอ่อนลงนะคะ โดยเฉพาะจากผู้ซื้อรายใหญ่นะคะ ที่จีนเนี่ยยังมีการชะลอตัวลงนะคะ ซึ่งจะเห็นจากในเรื่องของยอดขายรถยนต์ในเดือนตุลาเนี่ยที่มีการลดลงด้วยนะคะ แนวโน้มราคายางเนี่ยก็คงจะอ่อนตัวลงตามทิศทางของเศรษฐกิจเช่นกันนะคะ รวมถึงในเรื่องของผู้ผลิต การหยุดของผู้ผลิตยางล้อในไทยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเห็นในเรื่องของ margin ที่ดีขึ้นก็คือในเรื่องของแนวโน้มราคายางที่ความผันผวนอาจจะน้อยลงถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ การจัดการก็ดีขึ้นนะคะทำให้ margin โดยรวมดีขึ้นนะคะ แต่ว่า เก้า เดือนที่ออกมาเนี่ยผลประกอบการต่ำกว่าที่คาดคาดค่อนข้างมากนะคะ ทางฝ่ายปรับลดปี ห้าสี่ ลงนะคะ ประมาณการยอดขายเนี่ยเออคือปริมาณยอดขายเนี่ยคงไว้ที่เดิมนะคะ คือเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสอง ตันนะคะ ราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยอดขายคือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาร์จิ้นลดลงเทียบกับปีที่แล้วนะคะ กำไรสุทธิเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้าน เทียบกับปีที่แล้วลดลงไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับปี ห้าห้า เนี่ยต้องบอกว่า ทางบริษัทเนี่ยมีการปรับลดในเรื่องของแผนขยายกำลังการผลิตนะคะ ลงจากเดิมนะคะ คือเดิมเนี่ยคาดว่าปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านตันนะคะ ก็คงจะเหลือแค่ประมาณสักหนึ่งล้านสองนะคะ สาเหตุที่ลดลงเนี่ยเนื่องจากมีปัญหาด้านการ ขอในเรื่องเทคนิคนิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะที่อินโดนีเซียที่มีความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคาดว่าในปี ห้าห้า เนี่ยตัวกำลังการผลิตโดยรวมเนี่ยยังขยายตัวได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ แต่ว่าภาพของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะคะทำให้ แนวโน้มในเรื่องของราคายางเนี่ยคาดว่าในปีหน้าเนี่ยคงจะไม่ผันผวนอย่างปี ห้าสี่ นะคะ ซึ่งดีในแง่กับบริษัทก็คือการบริหารจัดการตัววัตถุดิบเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ สำหรับปี ห้าห้า เองเนี่ยประมาณปริมาณการยอดขายเนี่ยทางฝ่ายคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านตันนะคะ ซึ่งในภาพของบริษัทเองเนี่ยคาดว่าการขายเนี่ยก็ยังคงจะมีการเติบโตได้นะคะ ในส่วนของราคาขายเทียบกับปีนี้คาดว่าจะลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนกำไรสุทธิในปีหน้าเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะสำหรับ มองว่าในระยะสั้นเนี่ยราคาการชะลอตัวของเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยกดดันทั้งต่อราคายางแล้วก็ภาพรวมของตัวการใช้ให้ลดลงนะคะ แต่คาดว่าแนวโน้มปี ห้าห้า น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นถือนะคะ ราคาเหมาะสมปี ห้าห้า ก็คือ สิบแปดบาทสามสิบ นะคะ มีประกาศผลประกอบการ C-Fresh เนี่ย ออกมาค่อนข้างดีกว่าที่คาดไว้นะคะ คือสูงถึง แปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เนื่องจากของบริษัทเนี่ยก็มีการได้ปรับราคาขายเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year และ Q on Q นะคะ Margin กลับมาเป็น สอง หลักได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ผ่านมานะคะ จากผลดี สองสาม อย่างนะคะ ก็คือในเรื่องของราคากุ้งที่ลดลงนะคะ แล้วก็การปรับราคาขายขึ้น แล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะคะ ปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรนะคะ ทางฝ่ายจะปรับราคาเหมาะสมปี ห้าห้า ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวแคลคอมกำไรออกมาเนี่ยเพียง สองร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะคะ ก็ยังต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ ลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ ในเรื่องของ ทางฝ่ายมองว่ายังไม่เห็นการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ ของการทำกำไรนะคะ อีกทั้งใน quarter สามเองเนี่ยยังได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนวัตถุดิบที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อ margin เนี่ยอยู่เพียงแค่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ จาก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองที่ผ่านมานะคะ ปี ห้าสี่ และ ห้าห้า เนี่ยทางฝ่ายยังคงประมาณการไว้ดังเดิมนะคะสำหรับตัวแคลคอมคงแนะนำขายนะคะ ราคาเหมาะสมก็คือบาท เก้าสิบสี่ สตางค์นะคะสำหรับปี ห้าห้า นะคะสแตนเล่ประกาศงบออกมานะคะ ไตรมาสสอง ปี ห้าสี่ถึงห้าห้า เนี่ยออกมา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ โดยตามการผลิตในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่สูงขึ้นนะคะ ชดเชยช่วงที่ได้รับผลกระทบจากสึนามินะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยการอ่อนลงไปค่อนข้างมากในไตรมาสแรกเนี่ยก็ยังจึงยังคงทำให้กำไรสุทธิในช่วง หก เดือนของปี ห้าสี่ เนี่ยยังคงลดลงลดลงนะคะ เจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ มาที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะคะ แนวโน้มในสอง half ห้าสี่ เนี่ยก็คือตุลา ห้าสี่ ถึงมีนา ห้าห้า เนี่ยคาดว่าชะลอตัวลงจากครึ่งปีแรกนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้ารายหลักก็คือ Honda เองเนี่ยได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ ที่โรจนะนะคะอีกโดยที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจาก Honda นะคะ แบ่งเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์และกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถจักรยานยนต์นะคะ แนวโน้มผลการดำเนินงานที่คาดว่าจะชะลอตัวนะคะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำขายนะคะ ราคาพื้นฐานนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปด บาท อิงบน พี อี ที่ สิบเอ็ด เท่านะคะ
โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะกำไรไตรมาสสามออกมาก็ดีกว่าที่คาดนะคะกำไรโตขึ้น เจ็ดสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็ถ้า Q on Q เนี่ยก็เทียบเฉพาะไม่ไม่รวม extra รายการพิเศษนะคะก็จะโตขึ้น สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ในโดยปกติแล้วเนี่ยในไตรมาสสามก็จะเป็นช่วง high season อยู่แล้วนะคะของธุรกิจโรงพยาบาลเพราะว่ามันมีโรคระบาดหรือเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคะแล้วก็ ทางตัว บี จี เอช เองก็มีการเปิดคลินิก specialize ขึ้นมาซึ่งจะสามารถรับผู้ป่วยที่มีความรุนแรงในโรคเนี่ยได้กรณีพิเศษมากขึ้นนะคะอีกอันนึงก็คือบวกรายได้ของตัวพญาไทกับเปาโลเข้ามาด้วยเทียบ year on year ก็เลยมีรายได้โตขึ้นมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะส่วนรายได้ Q on Q ก็โตขึ้น สิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ ก็รายได้ก็อยู่ประมาณใกล้เคียงกับที่เราคาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แปดสิบหก ล้านบาทเราคาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะตรงนี้เนี่ยที่มีการรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเนี่ยก็ทำให้เกิด economy of scale นะคะตัว gross margin ก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารก็บริหารแบบส่วนกลางมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องการตลาดก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการค่าใช้จ่ายทางการตลาดมากขึ้นเท่าไหร่นะคะบวกกับดอกเบี้ยจ่ายลดลงเพราะว่ามีการคืนเงินกู้ล่วงหน้าไปแล้วนะคะรับรู้ไตรมาสของรับรู้ส่วนแบ่งกำไรของรามก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นไตรมาสสามเช่นเดียวกันรามก็เป็น High Season เช่นเดียวกันนะคะรับรู้ก็เข้ามาหนึ่งร้อยเจ็ดล้านบาทรวมแล้วมีกำไรสุทธิ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าแปด ล้านบาทสูงกว่าที่เราคาดที่ประมาณ หนึ่งพัน กับแปดสิบ ล้านบาทก็เป็น High Record นะคะ ที่ quarter สองเนี่ย กำไร กำไรเขารวมตัว extra item เข้ามาด้วยก็จะโชว์กำไรสูงกว่านะ แต่ถ้าเกิดเทียบแล้ว หัก extra item สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทไปก็จะโตขึ้น สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ เก้า เดือนแรกเนี่ยมี core business อยู่ที่ สามพันสิบหก ล้านบาทนะคะ โตขึ้น หกสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เราก็ปรับประมาณการกำไร core business เพิ่มขึ้นนะคะ รวมแล้วตัว core เฉยๆก็ สามพันเก้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท ถ้ารวมรายการพิเศษก็เป็น สี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะคะ ปีหน้าเราก็ประมาณการอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะคะ โตขึ้นอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ราคาพื้นฐานปรับขึ้นเป็น แปดสิบจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นนะ แนะนำซื้อนะคะ ตัว EGCO นะคะ ก็ประกาศกำไร คิว สาม ออกมาลดลง สามสิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สิบเอ็ด แล้วก็ลดลง สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ อันนี้ก็มาจากสาเหตุที่โรงไฟฟ้ารายได้ลดลง อย่างเช่นโรงไฟฟ้าระยองกับโรงไฟฟ้าขนอมนะคะ ระยองก็ลดลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขนอมลดลงไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นผลจากการตัวโรงไฟฟ้าที่ใกล้จะหมดอายุแล้วเนี่ยรายได้เขาก็จะลดลง ซึ่งเป็นไปตามสัญญา พี พี เอ อยู่แล้วนะคะ ส่วนแบ่งกำไรก็ลดลงด้วยจากตัว บี แอล ซี พี นะคะ ที่เป็นช่วงไตรมาสสามก็มีรายได้ลดลงนะคะ รวมแล้วประมาณการทั้งปีเรายังคงเดิมนะคะ ซึ่งไตรมาสสี่กำไรก็จะอ่อนตัวลงจาก ตัวไตรมาสสามนะคะ ราคาพื้นฐานที่เราทำอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทต่อหุ้นแนะนำซื้อนะคะ
โอเค ซิงเกอร์นะครับก็ งบ คิว สาม นะครับออกมาใกล้เคียงกับที่คาดนะครับปรับลดลง year เอ่อ Q on Q ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เพิ่มขึ้นประมาณสองเท่า สองจุดหก เท่านะครับ year on year สู่ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับก็มองไปใน คิว สี่ เนี่ยคิดว่า ก็กระทบน้ำท่วมนะครับคิดว่าจะมีผลต่อการชำระค่างวดนะครับอาจมีตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับแต่เราคิดว่า น่าจะเป็นบวกนะครับผู้บริหารเนี่ยสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับจากการปรับการขายมาเน้น สิ่งที่ผลิตภัณฑ์ที่ให้ประโยชน์เช่นเครื่องปั๊มน้ำเครื่องสูบน้ำ ให้กับโครงการอสังหาริมทรัพย์หมู่บ้านจัดสรรรวมถึงตู้เติมน้ำหยอดเหรียญนะครับตู้แช่แก่ร้านค้าซึ่งจะช่วยหนุนยอดขายใน คิว สี่ นะครับปีหน้าเนี่ยคงจะโตไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยใช้กลยุทธ์การขายเพิ่มเติมเช่น จัดทีมลงขายพื้นที่ในตลาดสดนะครับ ขายสินค้าในตลาดสดมากขึ้นนะครับขยายสินค้าเชิงพาณิชย์นะครับเช่นตู้หยอดเหรียญล้างรถเติมลมรถยนต์นะครับประเด็นข้างต้นเนี่ยก็น่าจะหนุนนโยบายประชานิยมของรัฐบาลนะครับ ดูแล้วเราคิดว่า ปีหน้าเนี่ย งบ ปี ห้าสี่ ห้าห้า มองไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้าน จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านในปีหน้านะครับ ปรับจาก Trading Buy เป็น Buy นะครับ ราคาพื้นฐาน เจ็ดจุดสอง นะครับ บัตรกรุงไทยนะครับกำไรสุทธินี่ออกมา สี่สิบ ล้านลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ Q on Q นะครับถ้าเทียบ Year on Year ขยายตัว ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อเราคิดว่าการชะลอตัวของผู้บริโภคเป็นข้อจำกัดในการขยายตัวของบัตรกรุงไทยหรือว่า เค ที ซี อย่างน้อยเนี่ยในครึ่งแรกของปีหน้าทีเดียวนะครับ แม้ว่าการคาดหมายสินเชื่อเพื่อการซ่อมแซมจะเข้ามาก็มีความเสี่ยงจาก เอ็น พี แอล ที่ขยับขึ้นนะครับ ปรับลดประมาณการปี ห้าห้า ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมองการขยายตัว Year on Year เนี่ยอิงกับนโยบายประชานิยม ของรัฐรวมถึงการปรับลดภาษีเงินได้นะครับ แนะนำถือราคาพื้นฐาน สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ กรุงไทย Car Rent and Lease นะครับ งบ คิว สาม ออกมา แปดสิบสี่ ล้านลดลง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ Year on Year กำไรเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่เราคาดไว้ที่ สาม เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ มองไปแล้วนะครับใน คิว สี่ ก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าความเสียหายของรถเช่าเนี่ยจำกัดเพราะมีประกันคุมอยู่นะครับ แล้วรถส่วนใหญ่เนี่ยอีกทั้งรถส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการใช้ในเขตกทมนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เห็นผลกระทบในการขายรถยนต์ ของ โตโยต้าชัวร์นะครับ ถึงรวมถึงรถเช่าของ เค คา เองนะครับ คาดว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสูงนะครับ คงประมาณการปี ห้าสี่ ไว้ที่ สามร้อยสามสิบสาม ล้าน คาดปันผลครึ่งหลัง ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ สำหรับปี ห้าห้า มีทั้งบวกทั้งลบเข้ามากระทบธุรกิจ แต่ยังเห็นกำไรเนี่ยขยายตัวในทิศทางบวก มีปัจจัยสนับสนุนคืออัตราภาษีลดลงเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ สิบจุดเก้า แนะนำซื้อนะครับ ตัว Better World Green นะครับ คิว สาม เนี่ยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ดีกว่าคาดนะครับ ซึ่งเราคาดไว้ สามสิบห้า ล้านออกมา สามสิบแปด นะครับ อัตราขั้นต้นธุรกิจกำจัดขยะดีขึ้นมาก คิว สี่ นะครับ ลูกค้าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนิคมถูกน้ำท่วม และฐานลูกค้าหลักที่ภาคตะวันออกบางรายก็มีปัญหา supply chain ในการผลิต อาจจะส่งผลให้ปริมาณงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากน้ำท่วมนะครับ ที่ต้องมีการเร่งเก็บขยะมากขึ้นนะครับ ประมาณการปี ห้าสี่ ห้าห้า เนี่ยเราปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้า ล้านและ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้าน ราคาพื้นฐานมองไว้ที่บาท หกสิบห้า สตางค์นะครับ ปรับลดลงจากถือเป็นถือนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาระดับหนึ่งจนอัพไซด์เหลือน้อย การบินไทยนะครับกำไรเพิ่มขึ้นมากจากอัตราแลกเปลี่ยนและการกลับรายการนะครับก็เป็นการกลับรายการค่าใช้จ่ายสองรายการรวม สองพันสี่ร้อย ล้านแล้วก็มีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ สองพันสองร้อย ล้านถ้าไม่รวม รายการดังกล่าวขาดทุนนะครับผลกระทบน้ำท่วมทำให้ Cabin Factor เดือนตุลาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำท่วมยังไม่จบแต่คิดว่าเดือนต่อไปเนี่ยก็ยังส่งผลในเดือนพฤศจิกาต่อไปนะครับทำให้ คิว สี่ เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรดีเท่าไหร่นะครับคาดการ Q ปี ห้าสี่ ขาดทุนก่อนรายการพิเศษ แปดสิบสี่ แปดร้อยสี่ ล้านนะครับจะกลับมาเป็นกำไรก่อนอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับอิงตาม Price per Cash Flow ที่ สองจุดห้า เท่าราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทแนะนำซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ